ส่องไอจีแมทภีรนีย์โพสต์ล่าสุดหลังมีภาพหลุดสงกรานต์มายไปด้วยกัน เรียกได้ว่าทำเอาฮือฮาเมื่อทางด้านสงกรานต์เตชะณรงค์ได้ออกมาโพสต์รูปภาพเข้าคลินิก ซึ่งงานนี้มีคนจับโป๊ะสงกรานต์ควงมายณภัสสิไปเข้าคลินิกด้วยกัน หลังมีชาวเน็ตนำภาพของทั้งคู่มาเปรียบเทียบกันหลังเลิกอดีตแฟนสาวแมทภีรนีย์คงไทย โดยทางด้านอินสตาแกรมสงกรานต์พบว่าได้โพสต์รูปภาพเข้าคลินิกพร้อมได้ระบุแคปชั่นไว้ว่า ขึ้นหลักสี่แล้วต้องเริ่มมาดูแลตัวเองซะหน่อยด้วยความที่เล่นกีฬาหนักตากแดดเยอะริ้วรอยเลยชัดขึ้นต้องมาให้คุณหมอนกดูแลได้ยินชื่อเสียงมานานเป็นการเปิดใจครั้งแรกในการเข้าคลินิกผมเลยเลือกสิ่งที่ดีที่สุด วันนี้มาขอเข้าโครงการฝากหน้าไว้กับคุณหมอนก แอท ดี อาร์ นกโก้จัดไปครับภารกิจบอกลาริ้วรอยกู้หน้าทาเลขสี่ แอทชามคลินิกขีดล่าง by ขีดล่าง ดี อาร์ นกล่าสุดเข้าไปส่องไอจีแมทภีรนีย์โพสต์ล่าสุดหลังมีภาพหลุดสงกรานต์มายไปด้วยกันพบว่าได้ออกมาโพสต์รูปภาพของนักเทนนิสรายหนึ่งในสตอรี่อินสตาแกรมที่มีเพื่อนแท็กมาโพสต์รูป ไม้เทนนิสพร้อมข้อความว่าไปเอาให้เรียบร้อยตีเก่งตีจริงๆสงสัยต้องให้ turn pro เทนนิสจริงๆละ ซึ่งทางด้านแมทภีรนีย์ได้ตอบกลับว่ายูเทิร์นก่อนตอนนี้ซึ่งเป็นกีฬาที่ทางด้านแมทภีรนีย์กำลังใจตั้งใจเล่นอยู่ในขณะนี้และอีกรูปเป็นสตอรี่ที่ทางด้านแมทภีรนีย์แชร์ภาพของนักเทนนิสรายหนึ่งนั่งยิ้มอ่อน งานนี้เรียกได้ว่าเจ้าตัวสวยเลิศเชิดโสดไปเลยจ้า